ครับ
ตะกี้ตะกอนนี่อีหลาเต็มมาอยู่น้ำเฮา
แม่นค่ะ
เย้
เวลาเอ้ยจะเป็นโชคดีครับที่หนูบ่ได้มาอยู่ดี
เออ
เอาคือว่าจังสันค่ะ
ฮันละอยู่ดีตัวอาจที่บ่ดังทออยู่กับบอสโจ
ความลับถูกเปิดเผยมือนี่
ความลับถูกเปิดเผยมือนี่ครับไอ้
ซีโอให้ฟังตรงๆเลย
ครับเอาตรงๆ
ก่อนสิไปอยู่น้ำพอโจ
ครับ
เพิ่นทักไปหาหลายๆคน
หาหนูนี่ค่ะ
นั่นละหนึ่งในผู้นั้นก็คือ ทักไปหาบอสนุ
ครับ
แม่นค่ะหนูอันนี้เลยหนูทักหาแม่เลยที่แรกอะ
จ้ะ
กำลังอันแต่งหน้ากำลังสิไปล่ำแม่ค่ะมื้อนั้นพอดีเพิ่นตอบรับหนูพอดีเพิ่นว่าหนูอยู่บ้านใดเพิ่นก็ถามหนูถามตอบแม่ไปแม่นบ่
จ้ะ จ้า
แล้วเพิ่นว่าเตรียมตัวเอาเสื้อผ้ามาเด้อ
จ้ะ
หนูก็ยังบ้านในหูนะว่าหนูสิได้ไปบ่
แต่ว่าทักหาพ่อก่อนอยู่แล้วแม่นบ่
บ่ค่ะทักหาแม่หนูก่อน
นี่เห็นปะล่ะ
ตอนที่แรกๆทักหา แม่หนูก่อน
แม่นค่ะ
เออ
ทางทางเมืองเลย ทางเมืองเลยทางหนองบัวลำพูบัดนี้อ๋อคือผมมีงานลำตั้งศรีสะเกษ ก็เลยบ่ได้ไปยักเทีย บัดนี้ก็เลยกลายเป็นขาดการติดต่อน้องก็เลยสิมีความเข้าใจว่าบ่อยากได้น้องแล้ว
แม่น
นะครับ
แต่ว่า กว่าหนูสิได้มาอยู่น้ำพ่อโจนี่ก็
ค่ะ
สุดความสามารถอีกลีเด้อค่ะ
เป็นไงคะ
ทางหาเราตั้งบักหลายเดือนแล้วยกแต่โปะ
ไอ้
เยียบตัวนี้
มันแปลว่าหยังยกโป้เจ้าก็ยกโป้มาตอนเขาข่อยส่งสคริปต์
ไม่
แปลว่า
เดี๋ยว
ยกโป้นี่หมายถึงว่า
โอเค
เออโอเค รับรู้รับทราบ
ไม่แต่ว่ายกโป้มันคือ สำหรับพวกเขาคือแบบ เอ้าอหย่างวะ ทำไมไม่ส่งหัวใจมา หัวใจปุ๊บอะไรอย่างนี้แหม
หลายคนก็เป็นแบบนั้น
ขอถามว่าไอ้สคริปต์ได้ไปบท่านใดครับอะไรส่งสคริปต์ไปปุ๊บยกโป้เยี่ยม
เออ
เหมือนเราทำงานผิดพลาด
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม โอเคอย่างที่นะ
บอกแบบทักไปหาเพิ่นหลายๆแบบมีเรื่องแบบเร่งด่วนสิคุยน้ำเพิ่นจังสิแม่ค่ะ
จ้ะ
ทักไปตั้งร้อยข้อความ
อ่ะ
แล้วอ่านอยู่แต่เราก็ยกโปมาจังสิหนูก็เลยว่าบ่ฮู้สิคุยนำจังเด็กน้ำเล่าต่อจังสิแม่ค่ะ
ที่เรายกโป้นั่นย้อนหยังรู้บ่
อีหล่ามาแต่คุณ
มาแต่มาแต่ใส เฮ้ยยังไม่กูแก้เพราะท่านเนาะ
โอ้ยจังเราไปเล่นน้ำตกแล้วมันฝังตาไปสิพาไปเล่นหมองน้ำตกใสงามงาม
เป็นจังไรแบบใสบ่
ไปหอดเลี้ยงเออเฮอกลัวแม่น้ำปลาสิมาเนาะสู บ่กล้าเล่นแล้วเนาะ สุดแน่นบ่ลูก
อันเอาไม่ก็ได้ค่ะ
เออเอาไม่
เอาไม่เอาไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จังสี่นี่แม่เพิ่นได้สิฟ้ากดเขาไว้แล้วสวัสดีครับเพิ่นเทิงกดเทิงรับไปเลยได้มั้ยนะเพิ่นกำลังสิโอนเงินเอาไหม่ลูก
สวัสดีค่ะน้องอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
ขี่เลยสิสัว
อัน
โอ้ย
พี่น้องคนใดว่าท่านเขากุ้มก็อย่าลืมเขากุ้มนะคะ
ค่ะ
วันนี้ราคาบัตรบ่ค่อยแพง
จ้า
มาเบิ่งอีหลากับพี่อุ๋งอิงแล้วก็
จะบอกเอาซะข่อยบานะนะ <laughs> ให้ลูกเขาได้เบ้าเอาเองก็ได้ดอก
เอาเขาว่าเป็น
ซิมหูจังไหน
ไม่ค่อยบอกน้ำกล
ไหม
โอ้ย
มันบ่ออกไหม
แม่นบอ
เอานี่แหละเวลาที่เขาส่งซิกกันเขากูก็จะยืน
คุณย่า
ฉันก็จะ
ทำไมไม่หาชุดให้ลุงวัดใส่ดีๆหน่อย
เนาะ
อีพ่อหนู
ลานวาสุดเจ้าใส่พอดีพะนะ
อีพ่อหนูเป็นคนทำซุดนี่ขึ้นมาลูก
พี่โมก็เหมือนกัน
อ้าว
ใส่ชุดอะไรให้มันเขินน่ะ
มันไม่ได้เขินเป็นสไตล์
เขินมันไม่ได้ว่า
ให้เขา
จักกลัวมันบรีดเนาะ
เอากันรีดมากก็สีได้ท่วงตีเนาะ
เออใครโยนว่าคนทวง
ว่ากันอยู่ในเวลาจักโมงแล้วนี่เฮ้ย
ตอนนี้
พ่อคุ้มปิดแล้วเปล่าครับ
2 ทุ่ม
อ๋อ
58 นาที
จ้า
อีก2 นาที
อีก2 นาทีก็3 ทุ่มแล้วเนาะนะครับ ใครก็รู้ ถามอีหล่าถามพ่อดูพ่อสิไปบ่นี่พ่อสิลงมาบ่นี่
เฮ้ยพ่อเอ้ย
เออ
น้าเฮาไปขี่กะเล่งเฮา
ฮัลโหลอีหล่าไปขี่กะเล่ง
เมน
เออมานี่พ่อว่าได้ป่ะนี่
พ่อบอกว่า
รีบหน่อยใช่ไหม
รีบๆหน่อย แล้วก็ร้องเพลงอะไรประมาณพ่อ
ครับ
สิมาไปนี่
เอาพ่อแล้วกันแล้วสิลงไป
ดวนดวน
ท่านเป็นเขียวพ่อแล้วมันจะขวางขี่ประสันจะว่าจะเทียน
อ้าว
เอ้ากะบัดย่ำนั่นพ่อยังเลงหลายอยู่เร็ว
กำลังเท่ากับ
กำลังแลนไปว่าถ้าไม่ออกเนี่ย
กำลังเนี่ยไปอันเสียงเอาขึ้นมาทาคอย
เออกสิแลนมากเลย
เออนั่น
เอาสินะ
เออ
โอ้ยนอนนะครับ เอาแต่ในพี่น้องนะครับ อย่าลืม